เฮ้ย เสร็จกูเนี่ย โอ้ย ผ่านนิดเดียว บ่เป็นหยัง มื้อนี้แต่ของป้าหลายแล้วล่ะ เอาไปขายก็พอได้ใช้แล้ว
เฮ้ยสัน มึงไปซื้อน้ำเย็นมากินได้ไป
นั่งปุ๊บก็ใส่ปั๊บเลยเนาะ
มึงสิไปตอนนี้มึงเสียวตีนกูตอนนี้
ครับครับไปตอนนี้เหรอครับ
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ
เอ้ยครับมีอย่างเย็นๆกินบ่ครับ
เย็นที่สุดในร้านกับน้ำแข็งแล้วล่ะจ้า
หมายถึงเครื่องดื่มอะครับ
เครื่องดื่มมีทุกอย่าง เปิดเบิ่งในถังเลยจ้ะ
ครับ
ว่าแต่ซื้อไปให้ผู้ใดจ้า
ซื้อไปให้กำนันผู้อะครับ
กำนันผู้วะจ้ะสำหรับกำนันผู้สุดหล่อ ฟรีทุกอย่างเลือกได้เลยจ้ะ
แล้วคนลอยของผมบ่ฟรีบ่ครับ
คืนนี้มานอนน้ำเอ่ยติล่ะ
ขันสั้นผมซื้อเอาก็ได้ดอกครับ
เฮ้ยบ่ใจเลย อันนี้ข้าวต้ม เจเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ฝากไปให้กำนันผู้น้ำ
ครับ ขอบคุณครับ
สักมือหนึ่ง ฉันจะต้องเป็นคุณนายกำนันผู้ให้ได้
กำนันครับ ไอ้ที่จอยมาแจ้งว่ามีคนเข้าไปลักเก็บของป้าอีกแล้วครับ
อ๋ออีกแล้วบ่
แม่นครับ
ไปคันไปเอารถออก
แล้วอันนี้ด้วยครับ
ว่ามันอีกก่อนจะกลับมากิน
ครับ
ไป ประกาศอันนี้คือเสียงจากกำนันผู้เด้อ หามผู้ใดมาจับสัตว์ในป่าหาเห็ดเก็บของป่า อยู่ในป่าสวนของพวกเขา ขันพ่อเด้อกำนันจับทันทีเลยเด้อ
กำนันครับทางคุณนะครับมองที่คนมาลักเก็บของป่าดีๆ
เอาผ่านป้ากำนันไป
ครับ ปักดีม มึงอีกแล้วบ่
ไอ้สัน กำนันผู้
ได้ไลน์ไปในมือนี่เอาเปิดเบิ่งดู
บ่ได้หลายดอกครับ
คือเก่าเหรอครับกำนัน
อย่าจับผมหรอกครับกำนันข้างหน้าผมสิว่าเฮ็ดอีกแล้วครับ
เจอย่ามใดมึงก็หวังสิตลอดอะ มึงไม่เคยรักษาสัญญาเลย
ถ้าผมว่าเฮ็ดแบบนี้ ผมก็บ่มีเงินส่งน้องเรียนครับ
เอาเป็นว่า กูเสียโอกาสมึงครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้ากูพ้อมึงอีกอะกูจับมึงแท้ ไป กลับบ้านไปหาน้องได้แล้ว
ครับกำนัน ขอบคุณหลายๆนะครับ
นี่กำนันปล่อยมันไปอีกแล้วติครับ
ถ้าจับมันน่ะ น้องสาวมันสิจังได
ครับกำนันผู้พ่อพาของหมู่บ้าน
เอานี่ข้าวสวย เก็บเงินไว้ท่าไปโรงเรียน
ไอ้ดรีมไปลักของป่าไปขายอีกแล้วบ่ กำนันเขาสิจับเดะ แล้วข้าวสวยสิอยู่นำผู้ใด
ข้าวสวยบ่ต้องห่วงอ้ายดอก อ้ายบ่ถูกจับง่ายๆ ข้าวสวยน่ะ ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว
ข้าวสวยรักอ้ายดรีมเด้อ
กำนันนั่งซีเรียสอิหยังน้อครับ
กูกำลังคิดว่า สิแก้ปัญหา ดีซอยเรือวันนี้มึงได้ดี
มันก็แค่วัยรุ่นเกเรไทบ้านคนหนึ่ง กำนันสิกังวลกับมันอิหยังขนาดนั้น
ถึงมันสิดูเกเรในสายตาผู้อื่นอะ แต่มันก็บ่เคยทำร้ายไผ กูต้องหาวิธีซอยเหลือมันให้ได้
ผมบ่เคยเห็นกำนันเป็นห่วงไผขนาดนี้มาก่อนเลยเดะครับ
กูก็บ่เคยเห็นผู้ใดเว้าหลายขนาดนี้คือมึงมาก่อนคือกัน ไปเตรียมรถออกตัวเราหมู่บ้าน
อู้ ออกตรวจอีกแล้วติครับ
คันมึงขี้คร้านอ่ะ มึงก็ไปลาออกไป
อู้ย มันขึ้นมาทันทีเลยเดะครับ
ไป
ครับครับ
วัยรุ่นที่ออกมากินเหล้าอ่ะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านน่ะ ถ้ามีคนมาแจกกำนันอีกอ่ะ ติถือทั้งจับทั้งปรับเด้อ ทุกคนเข้าใจวะ ไปบนทางถ่ายวัดกันดูเพื่อมันร่วมกลุ่มกันอีก
ครับครับ
เจครับ ฝากเจเอาของกินของใส่ใส่เต็มถุงอย่างนี้นะครับ
กำนันสิเอาไปหยังน้อจ้า คือซื้อไปหลายแท้
ว่าเสียวไปบริจาคครับ
ทั้งหล่อทั้งใจดี
ฝากเจ้เอาของดีๆใส่ด้วยครับ
ร้านเจมีแต่ของดีๆ ค่าสั่นกำนันถาจะค้าวเด้อจ้า
ครับ
นอนได้แล้ว มันดึกแล้ว
อ้ายดีมก็อย่านอนดึกเด้อ
อ้ายเฮ็ดงานจักหน่อย อ้ายก็นอนแล้ว
จั่งซั้นฝันดีเด้อจ้า
ดีม ดีม นอนไปนอนครับ
ดึกปานนี้ผู้ใดมาหาวะ ผู้ใดมาดึกๆวะ กำนันผู้
อ้ายมารบกวนเวลานอนบ่ ของกินของใช้
หลายปานนี้ผมบ่มีเงินให้ดอกครับ
อ้ายบ่ได้มาเอาเงิน อ้ายซื้อมาฝาก
ขอบคุณนายกำนันหลายๆเด้อครับ
ต่อไปเนี่ย ซอไปลักเก็บของป่าได้บ่
ถ้าให้ผมเซาอ่ะ ผมสิหาเงินไสเลี้ยงน้อง
เอาจั่งซี้ อ้ายกำลังหาคนงาน มาเฮ็ดงานนำอ้าย อ้ายสิให้ค่าแรงดอก
อีหลีวะครับไอ้กำนัน เบิดบ้านอ่ะก็มีไอ้กำนันนี่ล่ะ ดีกับผมที่สุดแล้ว
เธอเดินผ่านมาพร้าวสายลมแผ่วเบา หัวใจฉันก็เต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอสวยกว่าใคร แค่ได้มองก็สุขใจแล้วนะ
อ้ายดีมข้าวสวยหิวข้าว
มาได้หึงนี่
อ้ายซื้อของกินมาเต็มเลย ไปะอ้ายพาไปแกะกิน
ขอบคุณจ้าอ้ายกำนันคนหล่อ
ไป